พาไปเที่ยวพายเรือคายัคกันที่เขาใหญ่กับที่นี่เลย น้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่อัปเดตในต้นปี 25 จะเป็นยังไงบ้าง เริ่มโดยพายเรือคายัคจะแบ่งออกเป็น 2 รายการ คือการพายระยะสั้น 30 นาทีจะตกคนละ 100 บาท และพายระยะยาวคนละ 170 บาท พายได้ 1 ชั่วโมง ในส่วนของการพายระยะยาวเส้นทางที่พายก็จะไปได้ไกลมากขึ้น ก็คือถ้าชอบความเป็นส่วนตัวเราก็แนะนำให้พายระยะยาว เพราะว่าจะถ่ายรูปสวยด้วย แล้วก็มีไกด์ไปด้วยเช่นกัน เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนมากจะพากันพายระยะสั้นกัน เราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวเหนื่อยกันนี่แหละ เน้นได้ภาพไม่เน้นออกแรง เราไปเที่ยวกันที่นี่กันช่วงบ่ายๆวันอาทิตย์นักท่องเที่ยวที่นี่ก็จะเยอะหน่อย เรามาเที่ยวที่นี่กันครั้งแรกคืออยากจะบอกว่าธรรมชาติที่นี่เขาสวยมากๆทุกคน น้ำก็จะมีความใสประมาณหนึ่งเลย ดูแล้วอาจจะไม่ได้มีความลึกอะไรมาก ก็คือถ้าใครมาแล้วอยากให้คุ้มหน่อยก็ต้องลงมาพายเรือคายัคด้วย เพราะว่าตรงจุดนี้เขาให้เฉพาะคนพายเรือเข้าเท่านั้นนะทุกคน เพราะถ้ามาเที่ยวที่นี่แล้วเราก็จะได้ชมกับน้ำผุดธรรมชาติสวยๆและได้ลงไปเล่นน้ำด้วย และก็ต้องมาพายเรือด้วย ถือว่าจะคุ้มค่ามากสำหรับการพายระยะสั้นก็จะมีความยาวประมาณหนึ่งเลย แต่ก็แอบเหนื่อยอยู่นะทุกคน จะมีป้ายบอกระยะทางสำหรับระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวด้วย มีจุดให้ถ่ายรูปออกมาก็คือว่าสวยใช้ได้ แต่ว่ากว่าจะจอดเรือให้นิ่งๆ ก็ยากเช่นกันทุกคน ก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้ามากับแก๊งเพื่อนจะดีที่สุด เพราะว่าจะได้ผลัดกันถ่ายรูปสวยๆให้กัน ถ้าใครมาเที่ยวเขาใหญ่ก็คืออยากให้ปักหมุดคลิปนี้ไว้ด้วยเลยอยู่ที่น้ำผุดปากช่องหรือน้ำผุดธรรมชาติบ้านท่าช้างตำบลหมูสีอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพราะว่าสะดวกจะรีวิว บอกเลยว่าห้ามพลาด